แพทองธาร ร่วมประชุม BRICS Plus พลิกบทบาทไทยนำในเวทีโลก แพทองธารนำทีมเพื่อไทยร่วมวงประชุมภาคี BRICS Plus BRICS พลิกบทบาทไทยนำในเวทีโลกย้ำจุดยืนไทยเป็นตัวเชื่อมกลุ่มประเทศตลาดใหม่กำลังพัฒนา เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และประธานคณะกรรมการพัฒนาเวิร์บนำคณะทำงานประกอบด้วยนางนลินีทวีสินผู้แทนการค้าไทย นายดุสิตเมนพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร้อยตำรวจเอกดร.ธนรัตน์จงสุทธานามณีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนางสาวชยิกาวงศ์พาจันทร์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทาง เพื่อเข้าร่วมการประชุมกลุ่ม BRICS Plus ระดับพรรคการเมืองระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 มิถุนายนนี้ ที่เมืองวลาดิวอสต็อก ประเทศรัสเซีย โดยก่อนหน้านี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยื่นหนังสือสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS อย่างเป็นทางการผ่านการประชุมระดับรัฐมนตรีกลุ่มประเทศ BRICS ที่เมืองนิสนีนอฟเกอรอด นิสนีนอฟเกอรอด ประเทศรัสเซียเมื่อวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา นางสาวแพทองธารกล่าวต่อที่ประชุมว่าตนรู้สึกยินดีที่คณะผู้แทนจากพรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมนานาชาติระหว่างภาคี BRICS Plus Outreach ในครั้งนี้พร้อมเน้นย้ำว่าความท้าทายใหม่ๆที่โลกจะต้องเผชิญนั้นไม่มีประเทศใดที่จะสามารถรับมือได้โดยลำพังประเทศต่างๆจำเป็นที่จะต้องจับมือเข้าด้วยกันซึ่งที่ผ่านมาระเบียบโลกยังขาดการคำนึงถึงความต้องการและผลประโยชน์ของประเทศกำลังพัฒนาและประเทศเล็กที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นประเด็นปัญหาหลัก เพราะประเทศเหล่านี้ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงินเพียงอย่างเดียวแต่มีความต้องการความช่วยเหลือทางด้านการค้าการลงทุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจองค์ความรู้เทคโนโลยีและอื่นๆดังนั้นหากกลุ่ม BRICS โอบรับกลุ่มประเทศดังกล่าวก็จะเป็นการสร้างโอกาสให้ประเทศกำลังพัฒนาสามารถร่วมกำหนดทิศทางการเมืองระหว่างประเทศร่วมกับประเทศที่พัฒนาแล้วในโลกได้อย่างยุติธรรมและเท่าเทียมขณะเดียวกันการเข้าร่วมเป็นสมาชิก BRICS ของไทยไม่ได้เป็นการเลือกข้างแต่เราต้องการมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและแบ่งเป็นหลายขั้วทั้งนี้ในระหว่างการเข้าร่วมประชุม BRICS Plus นางสาวแพทองธารยังได้พบหารือทวิภาคีร่วมกับนายดิมิทรี เมเวเดล รองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติและอดีตประธานาธิบดีรัสเซียซึ่งเป็นประธานที่ประชุมครั้งนี้นายหลิวเจี้ยนเชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิเทศสมสันพรรคคอมมิวนิสต์จีนายโคเพงโอเบตเบพีเลอร์รองประธานคณะกรรมการด้านต่างประเทศพรรค African National Congress ANC และนายเฟเรอร์ อเดมเลขาธิการและรองหัวหน้าพรรค Prosperity Party ประเทศเอธิโอเปีย เพื่อกระชับความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันพร้อมทั้งขอรับการสนับสนุนต่อการสมัครเข้าร่วมสมาชิก BRICS ของไทยในโอกาสแรก โดยนางสาวแพทองธารได้เน้นย้ำถึงนโยบายที่ต่อเนื่องของไทย ในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศกำลังพัฒนาและบทบาทนำของไทยในการเป็นสะพานเชื่อม Bridge Builder ระหว่างประเทศและกลุ่มประเทศต่างๆ อาทิ APEC ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ BRICS หากไทยได้เข้าเป็นสมาชิกโดยบุคคลทั้ง 4 แสดงท่าทีสนับสนุนคำขอของไทย พร้อมกันนี้นางนลินีทวีสินได้เข้าร่วมการประชุม Round Table ภายใต้หัวข้อ Indivisible and Equal Security as a Key Principle for Genuine and Lasting International Peace ความมั่นคงที่ไม่แบ่งแยกและเท่าเทียมเพื่อสันติภาพระหว่างประเทศที่แท้จริงและยั่งยืน เพื่อเน้นย้ำบทบาทของไทยในฐานะตัวเชื่อมสมาชิกกลุ่ม BRICS และกลุ่มอื่น ๆ เพราะไทยเห็นว่าสันติภาพเป็นสิ่งเปราะบางไม่สามารถแบ่งแยกได้ขณะที่ความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของมนุษย์ และประชาคมโลกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งระหว่างประเทศ